หมึกกุ้ง อร่อยมากเลยนะครับ ว้าว จะมีมันอย่างนี้นะครับ มัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ฝนพารวยก็จะมีเมนู ปลาหมึก ย่างนะครับ กุ้งย่างสูตรพิเศษนะครับนำมา ฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ รอติดตามรอชมไปพร้อมกันนะครับ มากินย่างปลาหมึกแซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับเราก็ก่อไฟเสร็จแล้วเราก็ นำปลาหมึกนะครับ ที่เราเสียบไม้ไว้นะครับ ปลาหมึกที่เราเสียบไม้ไว้มา ย่างนะครับ นี่นะครับ เป็นปลาหมึกที่เราเสียบไม้ไว้นะครับ แล้วก็มีกุ้งนะครับ กุ้งที่เราเสียบไม้ไว้แล้วก็เอามาย่างนะครับ มาเด้อครับเด้อพี่น้อง มากินกุ้ง ย่างปลาหมึกย่างนำกันนะครับ กลับใหม่ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกุ้งก็ออกมาสีสวยแล้วนะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ กุ้งพอเวลาโดนไฟก็จะเหลืองนะครับ เหลืองสวยนะครับ นี่นะครับ น่าอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราก็มารอชิมกันนะครับ เดี๋ยว สุกแล้วเดี๋ยวฝนพารวยจะพาท่านผู้ชมมากินกุ้ง กินปลาหมึกกันนะครับ นี่นะครับ กุ้งกับปลาหมึกนะครับ โอ้ยเหลืองนะครับ สวยนะครับ กุ้งย่างนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งย่างนะครับปลาหมึกย่างที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาลองชิม ไปพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ กุ้งย่างตัวบักใหญ่นะครับ กุ้งย่างตัวบักใหญ่นะครับนี่ก็เป็น ปลาหมึกนะครับ เป็นปลาหมึกแล้วก็ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ สูตรเด็ดนะครับที่ ฝนพารวยตำเองนะครับ เราจะมา กินไปพร้อมกันนะครับ กุ้งย่างสูตรพิเศษนะครับ กุ้งย่างสูตรพิเศษนะครับ เป็นกุ้งย่างเสียบไม้นะครับ เป็นกุ้งย่างเสียบไม้ ของฝนพารวยนะครับ แล้วก็ ปลาหมึกเสียบไม้นะครับ เป็นปลาหมึกเสียบไม้นะครับ เราจะเอามา หั่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็เสียบไม้ย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชม กินปลาหมึกย่างกุ้งย่างสูตรพิเศษนะครับ นี่นะครับปลาหมึกยั่วๆจ้านะครับ แล้วก็ จะนำมาจิ้มใส่น้ำจิ้มอย่างนี้นะครับ จิ้มใส่น้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ เราจะ ลองกินกันนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับ อร่อยหรือเปล่านะครับ มาครับท่านผู้ชมเอาหนึ่งสอง อร่อย ปลาหมึกอร่อยมากเลยนะครับ ปลาหมึกอร่อยมากนะครับ กับน้ำจิ้ม รสเด็ดนะครับ สูตรพิเศษนะครับ ของ ฝนพารวยนะครับ ปลาหมึกอร่อยมาก แกะเปียกออกก่อนนะครับ ก็จะได้ แบบนี้นะครับ มาชิมกันนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เนื้อกุ้งหวานนะครับ เนื้อกุ้งหวานนะครับ นี่นะครับกุ้งสดๆนะครับ เนื้อกุ้งหวานมากเลยครับ เรามาลองปลาหมึกคำโตๆแล้วครับ นี่ ปลาหมึกคำโตๆนะครับ เอาหนึ่งสอง มาพี่น้องมา กินย่างปลาหมึกนำกันครับ กุ้งตัวโตๆนะครับ ขนาดเราไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนะครับ ก็ยังอร่อยขนาดนี้นะครับ แล้วถ้าได้จิ้มกับ น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรฝนพารวยนะครับตำเองนี่อร่อยคูณ2เลยนะครับ ถ้าเราจิ้มนี่ น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรฝนพารวยนะครับตำเองนะครับ อร่อยคูณ2นะครับ จิ้มอร่อยมาก อร่อยนะครับ กุ้งตัวโตๆนะครับ กระเด็น <laughs> กระเด็นนะครับ อร่อยยันเปียกนะครับ ดูกล้าม ดูกล้ามกุ้ง <laughs> กล้ามใหญ่มากนะครับ มาพิสูจน์กันว่าจะมีเนื้อไหม ว้าว ในกล้ามก็มีเนื้อนะครับ ปึ๊บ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 ว้าว มัน มันมาก หัวกุ้งมันมากนะครับ กุ้งมันมาก มันแล้วก็อร่อย มันอร่อย ถ้าเรา กินแบบไม่ปอกเปียกมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องลองนะครับแบบปอกเปียก ลองแบบปอกเปียกน้อย กรอบ เปียกมันกรอบ แต่ไม่แนะนำนะครับ ปอกเปียกจะอร่อยกว่า เราต้องหดเข้าไปให้มัน ยึบนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ เป็นกำลังใจให้กับฝนพารวยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับกดกระดิ่งติ้งๆนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ